สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Terawatt Energy Empowering the Future of Energy ขออนุญาตขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยนะคะ Mim Pongsuda พรประภาค่ะ วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสยืนอยู่บนเวทีนี้ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ ทุกท่านคะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ ว่าปัจจุบันพลังงานหมุนเวียนมีบทบาทสำคัญมากขึ้น ในฐานะแหล่งพลังงานหลักสำหรับการผลิตไฟฟ้าค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพลังงานหมุนเวียนที่น่าสนใจ อีกทั้งยังเป็นอนาคตที่สดใสของแวดวงพลังงาน และที่สำคัญนะคะ ความที่พลังงานหมุนเวียนนี้มีสัดส่วนของการผลิตพลังงาน สูงกว่ายอดการผลิตพลังงานทุกประเภทรวมกันค่ะ เพราะฉะนั้นการการันตีความปลอดภัย ความน่าเชื่อถือ และความคุ้มค่าของทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าจึงต้องเป็นประเด็นที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ Terawatt Energy ศูนย์รวมโซลาร์เซลล์ครบวงจรระดับแนวหน้าของประเทศ ที่เกิดจากการรวมตัวของพันธมิตรชั้นนำในวงการโซลาร์เซลล์ค่ะ เราพร้อมแล้วที่จะเปิดตัวในฐานะผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแบรนด์ระดับโลก รวมถึงการให้บริการแบบ One Stop Service.